วันอาทิตย์ชัยศรีสวัสดีลาโพ วันนี้ขอบารมีองค์พระพุทธเจ้านโมพุทธายะ ให้มีความสุขความเจริญ พอดีวันนี้วันอาทิตย์ฝนตกลินลินวันอาทิตย์ก็มีคาถาสวดนี้ครับ อาทิตย์หกยกชี้มีคาถาสวดอุเตจยักษ์จักขุมา จันทร์สิบห้ายันทุนมีคุณดี วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปไหนฝนตกก็เลย นำเสนอ มี ไม้เท้า ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์พิเศษครับ ใครเห็น พอรู้ไหมครับว่าไม้อะไร เขาเรียกไม้เท้าไผ่สองนางครับ ไผ่สองนางเนี่ยมันจะเป็น อันนี้ต้นมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็จะแยกเป็นสองต้น อ่า อันนี้สวยมากครับ ไอ้ที่ดำๆเนี่ยเพราะว่า ช่างเขาอ่าไปลม อะไรไปลนไฟอ่าลนไฟให้มันดำ ป้องกันมอดป้องกันหมวกปลวกครับ ส่วนตรงหัวเนี่ยส่วนหัวเนี่ยเขามาเขามาต่อนะครับเดี๋ยวมันทำไมมัน มันโค้งธรรมชาติเป็นไม้เท้าเลยเขามาต่อต่อแล้วก็ใช้อ่าเป็นสแตนเลสเงี้ยอ่า ครอบอีกทีหนึ่ง ตอนส่งมามันก็มันก็จะหลุดก็เลยติดกาวเสริม นี่อาจารย์ชัยยะก็ใส่เป็น จำทุกทุกอันของ ไม้เท้าทุกเล่มเลยของอาจารย์ชัยยะจะมี มีเชือกมีอะไรเงี้ยเอาไว้แขวนไว้ผูกแล้วเวลาถือจับงี้มันใส่เข้าไปในข้อมือได้ นี่เราใส่กระดิ่งเล็กๆให้มัน เดินแล้วมันมีเสียงเพาะ <laughs> แล้วก็มี ตะกรุดนี่ก็ใส่พวกงาช้างขนหางช้างอะไรต่ออะไร ซึ่งเป็น ตอนนี้มาเข้าเรื่องไผ่สองนางของเราครับไผ่สองนาง เป็นของทนสิทธิ์หายากครับ ไม้ไผ่ร้อยต้นพันต้นนี่ก็จะมีสักต้นหนึ่ง เวลาเราเดินตามป่าตามเขาเนี่ย ก็สังเกตดูดีๆครับอาจจะเจอ ถือว่า มีเทวดารักษาเจอเวลาเจอก็อย่าเพิ่งตัดซีซัวเราก็ต้อง ทำการพลีขอ วิธีพลีขอก็ใช้ดอกไม้ธูปเทียน หรือว่าจะเป็น ทางอีสานถ้าทำเป็นกลวย เป็นขันคูหรือเป็นใบสีมาขอก็ได้ถ้าไม่มีอะไรเลยไปเดินตามป่าขี้เกียจไม่ได้เตรียมครับเตรียมไปก็ หาดอกไม้ ที่สวยสวยงามมาขอเจ้าป่าเจ้าเขามามาพลีคือการขอมามากราบไหว้บูชาเจ้าป่าเจ้าเขานะ ขอแล้วก็ภูมิที่อยู่ที่นั่นนะแล้วก็ เวลาจะตัดจะตัดสั้นๆนะเสียดายของมันตัดก็ตัดยาวๆหน่อยให้มัน เผื่อมาแต่งเป็นไม้เท้าเป็นอะไรได้ตรงส่วนส่วนปลายนี่อาจารย์จะให้เขาทำ ติดตัว ทำเป็นตัวกันลื่นแล้วมียางกันลื่นเนี่ยแล้วก็มีสเลดหุ้ม ตามข้อเนี่ย กลัวมันจะแยกหักก็ ช่างเขาจะเอาเชือกนะ มามามา มารัดเป็นป้องๆสวยงามดีครับ หนึ่งสองสามสี่ป้องสี่ป้อง ไม้เท้าเล่มนี้ก็ ยาวเมตรยี่สิบเมตรยี่สิบ รวมส่วนหัวด้วย ประมาณนั้น กำลังดีครับกำลังสวยเลย ซึ่ง ช่างที่ทำเนี่ยพอทำเสร็จเขาก็ขึ้นไว้บนหิ้งเลยแล้วก็อธิษฐานว่าผู้ใด ที่ มีบุญวาสนานะ บังเอิญอาจารย์ชัยยะก็พอมีบุญอยู่นิดหน่อยเปิดไปเจอพอดี ก็ แชทโทรถามเลยแล้วว่าแล้วก็เช่าเลยเขาก็เลยโทรมาคุยด้วยเขาขนลุกเลยเนี่ยเพิ่งจะ ลงเว็บเมื่อกี้นี่เอง อ่าก็ได้มาเพราะเห็นเป็นของแปลกหายากครับไม่ใช่หาง่ายๆแล้วพอดีเลยน้ำหนักก็เบามาก ขีดสองขีดเองเนี่ยเออถือสบายเลยกำลังดีเลย ไม้เท้าไผ่สองนางอันนี้จะเด่นทางด้านเมตตามหานิยมครับ มีเมตตามหานิยมณชื่นโมชมพุทธเป็นมหานิยมแก่คนทั้งหลายทั่วทั้งเมืองทาให้ลือเรื่องยะประเสริฐเลิศสกายณจับจิตโมจับใจพุทธมีแต่คนรักใคร่ทามในคนเอ็นดูยะเมตตาปานีนมะพะทะ แล้วก็เดินทางก็แคล้วคลาดไปยันตรายครับ อาหารติโกโรทินังนี่หัวใจแคล้วคลาดครับ ครับ ขอให้ทำมีความสุขความเจริญครับเดี๋ยวมี วันหน้าเดี๋ยวมีอะไรมานำเสนออีกชิ้นครับ ครับสวัสดีครับ